สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคการใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Stamp Component นะครับ จริงๆคำสั่งตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่ช่วยในการดึง Information ของตัวโมเดลออกมาครับ ไม่ว่าเราจะคลิกตรงไหนเนี่ย เราจะทราบ Information ไม่ว่าจะเป็น Area Quantity Volume หรือ Information อื่นๆครับ ของตัวโมเดลตัวนั้นที่เราคลิกเลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ ผมจะซูมเมาส์เข้ามาใกล้ๆนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆ ด้วยการ scroll เมาส์ครับ เพื่อที่จะดู Information ของตัวผนังตัวนี้นะครับ อย่างเช่น Information ผมจะดูอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะไปที่ในส่วนของคำสั่งตัวนี้ครับ คลิกสามเหลี่ยมตรงที่คำสั่ง Markup ครับตรงนี้ หรือของใครอาจจะเป็นขึ้นคำสั่งเป็น Info ก็ได้นะครับ ให้คลิกสามเหลี่ยมตรงนี้ครับนะครับ แล้วก็ให้ไปที่คำว่า Markup ครับ ในส่วนของคำสั่งที่ชื่อว่า Stamp Component ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้ในการดึง Information ของโมเดลออกมา มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า อยู่ตรงนี้ Component Stamp นะครับ ให้เราคลิกครับ แล้วก็เอาเมาส์มาจิ้มที่โมเดลที่เราต้องการทราบ Information ครับ จะเห็นว่านะครับ ตัวนี้มันจะโชว์ Information ทั้ง Name นะครับ Floor Area หรือ Volume ของตัวผนังตัวนี้ขึ้นมาเลย ซึ่งพวกปริมาณพวกนี้เป็นปริมาณที่หักลบช่องเปิดประตูหน้าต่างแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะตั้งค่าเองนะครับ ตั้งค่าให้มันโชว์ Information ตามที่เราต้องการเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ตัวนี้ครับ รูปเฟืองครับ ที่ชื่อว่า Markup Setting ครับ แล้วให้เราไปเลือกนะครับคำว่า Component Stamp ครับ ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะดึงรายละเอียดหรือกำหนด Information ที่เราต้องการเห็นได้ อย่างในเคสนี้ครับ ผมจะเอานะครับตัว Information เพิ่มเติมครับ ด้วยการกด Add ครับ ตัวนี้ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับ หลังจากกด Add เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นรายละเอียดตัวข้อมูลมาให้ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ครับอ่าสามารถคลิกได้เลยครับ คลิกเปลี่ยนแบบนี้ เราก็สามารถไปเอาข้อมูลต่างๆ ได้ว่าเราอยากได้ข้อมูลอะไรนะครับ มีตั้งแต่ในเรื่องของ location นะครับ ระดับการติดตั้ง พวก identify ข้อมูลพื้นฐานต่างๆ quantity เรื่องของจำนวนต่างๆเหล่านี้ครับ เราสามารถดูได้หมดเลยนะครับ class พวก property อะไรต่างๆ ก็ดูได้หมดเลย ในกรณีที่ถ้าเราใส่พวกโค้ดไปด้วยเนี่ย เราก็สามารถที่จะดึงค่าข้อมูลที่เป็นโค้ดต่างๆนะครับ ออกมาได้ในรูปแบบตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเรากำหนดในโมเดลนะครับ อ่า สมมติผมจะเอาในส่วนของตัวที่ที่ชื่อว่าเป็น location แล้วกันนะครับ อ่า location เอาเป็นในส่วนของ elevation แล้วกันดึงเพิ่มเข้ามาหนึ่งตัวแบบนี้ จริงๆแล้วผมสามารถที่จะ ตัวไหนที่ผมไม่เอาผมสามารถที่จะลบไปได้นะครับ อย่างเช่นคำว่า floor ผมเอาคำว่า floor ออกนะครับ แล้วก็คลิกเลือกคำว่า floor นะครับ ตรงนี้แถวนี้ แล้วก็เลือกเครื่องหมายครับ ตรงนี้ที่เป็นเครื่องหมายกากบาทครับ ปิดออกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในการเอาออกไป หรือผมจะเอาคำว่า elevation มาอยู่ด้านบนสุดก็ได้ ให้คลิกคำว่า elevation แล้วกดลูกศรครับ ตรงนี้ขึ้นบน เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะกดเพิ่มหรือลบ information ที่เราไม่ต้องการออกไปได้ รวมถึงการจัดตำแหน่งการแสดงผลเรื่องของ information ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราเราได้ข้อมูลที่เราต้องการแล้ว หรือเป็นเทมเพลตของเราแล้วเนี่ยครับ ให้เรากดโอเคครับ แต่ทีนี้ครับ ของเก่าที่เราสแตมป์มาเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ เราต้องสแตมป์ใหม่นะครับ ให้ไปที่คำสั่งสแตมป์ตัวนี้ครับ คลิกใหม่แล้วก็ไปคลิกที่ตัวโมเดลครับ อ่ะแบบนี้ คลิกเลือกคำว่าสแตมป์แล้วก็คลิกที่โมเดลแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะแตกต่างกันแล้วนะครับ ของใหม่ของเราชื่อว่า elevation นะครับ อ่ะถ้าตัวนี้นะครับ ตัวมันขึ้นเป็น not อย่างเงี้ย แสดงว่านะครับ ค่า information ของตัวผนังที่เป็นระดับเนี่ย อาจจะต้องใช้ค่าอื่นมาแทนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองไปตั้งใหม่ดู อ่า ผมอาจจะใช้คำว่าตัวอื่นนะครับ บางทีมัน อ่า มัน มันมี information หลายแบบนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ตรงกับตัวโมเดลด้วยนะครับ อ่า อย่างเช่น เอาเป็นตัว ตัวแรกคือ elevation นะครับ ผมอาจจะใช้ตัว global set ลองดูนะครับ กดโอเค อ่า กดโอเคครับ แล้วก็คลิกใหม่แบบนี้ เนี่ยครับ มาแล้วนะครับ ก็เราเห็นว่าระดับของผนังตัวนี้นะครับ ตีผนังลงไปที่ระดับศูนย์เนี่ยก็อยู่ที่หกเมตรเก้าสิบห้านะครับ ก็เราจะได้ระดับ เขาเรียกว่าระดับการติดตั้งตัวผนังตัวนี้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ การใช้คำสั่ง Component Stamp เพื่อดึงค่า Information ออกมาโชว์ในหน้าโมเดลนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ